ข่าวนี้ก็เป็นข่าวดีของสปป.ลาวครับนะสำหรับสายรักโลกและพี่น้องชาวลาวนะครับเพราะมันไม่ได้ถือเป็นหัวใจสำคัญนะฮะในเรื่องของเศรษฐกิจนะคำว่าป่านะเพราะบางคนเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจนะแต่ว่าคำว่าป่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจแล้วก็ชีวิตวิถีของผู้คนเลยครับล่าสุดมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาช่วยฟื้นฟูสีเขียวเหล่านี้ให้ยั่งยืนครับโดยธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ ADB ก็ได้อนุมัติวงเงินจำนวน 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 300 กว่าล้านบาทครับสำหรับโครงการป่าไม้ที่มีความรับผิดชอบระยะที่ 1 ในสปป.ลาวครับโดยงบก้อนนี้นะก็เป็นเงินกู้เงื่อนไขผ่อนปลน 5 ล้านดอลลาร์แล้วก็เงินช่วยเหลือแบบให้เปล่านะครับนะอีก 5 ล้านดอลลาร์ครับเป้าหมายหลักของโครงการก็คือการแก้ไขปัญหาป่าไม้เสื่อมโทรมเสริมความ ทนทานต่อสภาพอากาศแล้วก็สนับสนุนความเป็นอยู่ของชุมชนที่พึ่งป่าไม้โดยเน้นพื้นที่ในแขวงบริคำไซแขวงคำม่วนแล้วก็นครหลวงเวียงจันทร์ครับโดย ADB เขาชี้ครับว่าลำพังเงินทุนจากภาครัฐอาจจะไม่เพียงพอนะจึงจำเป็นต้องดึงการลงทุนจากภาคเอกชนเข้าร่วมด้วยทั้งในเรื่องการฟื้นฟูป่าการปลูกต้นไม้การท่องเที่ยวเชิงนิเวศและอีโคทัวริซึมครับโดยในระยะที่1ครับจะเน้นการศึกษาวิจัยการเตรียมความพร้อมสู่ระยะที่2และส่งเสริมความเป็นความร่วมมือในการทำสวนป่าเชิงพาณิชย์ ปัจจุบันครับพื้นที่ป่าในลาวนะครับครอบคลุมรวม 62% ของลาวและเป็นแหล่งจ้างงานของประชากร 65% ครับแต่การใช้งานครับก็ไม่ยั่งยืนนะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจคิดเป็นมูลค่าเกือบ 19% ของ GDP ครับประเทศในแต่ละปีครับนะโดยโครงการนี้เนี่ยมีแขวงที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหานะมีทางภาคหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนของแขวงครับโดยสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้ชุมชนนะครับสามารถที่จะสร้างความยั่งยืนไปพร้อมๆกันจริงๆเนี่ยถ้าอย่างเราเนี่ยอยู่ในเมืองเนาะไม่ได้ต้องพึ่งพาป่ามากเราพึ่งพาเศรษฐกิจในประเทศในศูนย์กลางเศรษฐกิจคนที่เขาอาศัยป่าอาศัยชุมชนเนี่ยจริงๆแล้วนี่มีความสำคัญมากนะเพราะป่าชุมชนนี่คือชีวิตคือปากท้องเลยนะครับแหล่งน้ำนะแหล่งอาหารตรงนี้นะครับยังไงเนี่ยก็หันเข้ามาช่วยกันดูแลนะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเศรษฐกิจแย่นะ เศรษฐกิจเกิดสงครามเกิดโรคภัยไข้เจ็บป่าไม้เนี่ยสำคัญจะสามารถที่จะเลี้ยงตัวเราได้นะครับดูแลเราได้ให้รอดปลอดภัยนะครับขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวลาวเทียนถามครับ
โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับแล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับวันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย 2.4 นะครับ 2.4G Wireless Microphone รุ่น J11 นะครับ แล้วก็มีรุ่น J12 นะครับ J11 J12 ต่างกันยังไงนะครับ J11 นะ ก็จะมีไมค์เดียวนะ ส่วน J12 ก็จะมี 2 ไมค์แบบนี้นะ ใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับ วิธีกดนะ ตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะ ตัดเสียงรบกวนได้นะ สามารถตัดเสียงรบกวนได้นะ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 ระดับนะครับ แล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็แท็บนะครับ รวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะ แล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆ สนใจติดต่อเลยนะครับ